ใช้พลังคิด ใช้พลังคิด
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับต้นคิด
อาจารย์ครับ ต้นคิดเคยได้ยินมาว่า โฟมทำให้รถลอยน้ำได้ จริงเหรอครับ
จริงสิครับแต่โฟมต้องมีขนาดใหญ่เพียงพอนะครับแต่เราจะทราบได้อย่างไรว่าโฟมขนาดเท่าไรจึงจะรับน้ำหนักที่ต้องการได้ก็ต้องอาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์ครับคือแรงพยุงจากน้ำมีขนาดประมาณเท่ากับน้ำหนักของน้ำที่มีปริมาตรเท่าโฟม พูดง่ายๆนะครับว่ายิ่งโฟมมีปริมาตรมากก็ยิ่งใช้รับน้ำหนักได้มากดังนั้นถ้าเป็นโฟมหนา 3.7 เซนติเมตรกว้าง 30 เซนติเมตรยาว 46 เซนติเมตรแผ่นนี้ก็จะใช้รับน้ำหนักมวล 5 กิโลกรัมได้สบายๆเลยนะครับ
ถ้าต้องการยกรถน้ำหนัก2 ตัน ต้องใช้โฟมที่ว่านี้กี่แผ่นครับ ส่งคำตอบกันเข้ามา ต้นคิดมีของรางวัลมอบให้ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี